สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์ก็มาอยู่ที่ร้าน Vanilla Sky ครับ อีกหนึ่งร้านชิลแห่งใหม่ในย่านบางพระแห่งนี้ ได้ข่าวว่าใครมาก็ต้องแวะมาครับ วันนี้ไกด์บี๋พาทัวร์เลยขอมาลองบ้าง ไปกันเลยไป แล้วตอนนี้ไกด์บี๋พาทัวร์ก็เข้ามาอยู่ในบริเวณร้าน Vanilla Sky แล้วฮะ บริเวณสวยมากฮะ แล้วก็มองลงไปด้านนี้เนี่ยก็อยู่บนเหมือนอยู่บนหน้าผานะครับ แล้วมองลงไปเห็นทะเลฮะ บรรยากาศดีมากเลย ชวนเพื่อนๆมา ครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์ก็อยู่กับน้องจิ๊บครับ เจ้าของร้าน Vanilla Sky Bangpha ครับ สวัสดีครับน้องจิ๊บครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่หมี
ความเป็นมาเป็นยังไงบ้างร้านนี้เนี่ยโอ้โหสวยมากเปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมาประมาณสองเดือนแล้วค่ะ
ประมาณ สอง เดือนนะ สไตล์แบบนี้เขาเรียกสไตล์อะไรเนี่ยสวยจังเลย
เป็นประมาณ colonial นะคะแบบ
เป็น colonial
ใช่
แบบคลาสสิกมากเลย แล้วยิ่งมาอยู่ริมทะเลอย่างนี้เนี่ยมองเห็นวิวแล้วก็แหมน่าที่จะมาเช็คอินมากเลยนะครับ อาหารก็ดูน่าอร่อยมากเลย อันนี้เป็นที่นำเสนอเป็น signature เลยใช่ไหมครับน้องทิพย์
ใช่ค่ะต้องมาทานที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ
มีอะไรบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้
<laughs> อันนี้เมนูแพแตกทะเลเดือดค่ะ
แพแตกทะเลเดือดนะ อันนี้เป็นทะเลต่างๆ นี่มาเหมือนอยู่ในน้ำต้มยำ
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่ทำแบบเสิร์ฟแบบคุกคิก
คลุกคลิกหน่อยก็คือจะเข้มข้น
นิดนึงค่ะ
อ่าแล้วอันนี้อะไรครับนี่เป็นซุปๆนี่
เออเป็นแกงรันจวนค่ะแกงรันจวนเนื้อน่องลายค่ะ
เนื้อน่องลายด้วยแกงรันจวนแหมชื่อแล้วน่าจะหอมนะอืมดูแล้วจริงๆแล้วมาอันนี้ครับ
ชื่อว่าผ้าสามสมุทรค่ะเป็นแบบเหมือนสามไข่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามาอีกเสิร์ฟในสไตล์ของแบบ Vanilla Sky
อ๋อพล่าสามสมุทรอ่าก็จะมีสามไข่มีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ ไข่กุ้งไข่ปูแล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ
อืมโอเคแล้วมาอันนี้ล่ะครับคืออะไร
อันนี้ข้าวอบน้ำเลียบค่ะ
ข้าวอบน้ำเลียบนี่ก่อนทานก็ต้องคลุกๆซะหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วส่งท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
อันนี้คือเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะเป็นยำก๋วยเตี๋ยว ยำเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าก่อนทานก็คลุกอยากใส่อะไรก็ใส่คลุกคลุกเอาแล้วก็เอาน้ำราดทาน
ใช่ ใช่ค่ะ
ยำเมี่ยงก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะ
โอ้โห มีเมนูน่ารับทานเยอะแยะเลยเครื่องดื่มก็นะไม่ธรรมดานะครับแต่ละอย่างนี้เมื่อกี้แอบชิมเข้าไปแล้วอร่อยเลยมา ทานอาหารก็ได้มานั่งชิลๆชมวิวทะเลก็ได้นะก็มีโอกาสชวนเพื่อนๆมาเช็คอินกัน
ได้
ที่ร้าน Vanilla Sky Bangpha นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากไกด์บี๋พาทัวร์วันนี้คุณชิปพิเศษให้ลดค่าอาหารให้
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากร้าน Vanilla Sky Bangpha แล้วก็ฝากแฟนเพจไกด์บี๋พาทัวร์ YouTube ช่องไกด์บี๋พาทัวร์นะครับเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยจนกว่าเราจะพบกันใหม่สวัสดีครับ